ส่งออเดอร์ อันนี้ศูนย์กระจายชามั้ยสาขาแม่สอดจังหวัดตากท่ารถแม่ละมาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกพิกัดได้เลยค่ะ
พิกัดท่ารถแม่ละมาดค่ะ ข้างๆ จุดขายตั๋ว เออ
หยุดอีกแล้วหยุด
เออ
stop กระทันหันอีกแล้วพี่พิมพ์
เออ ช็อตช็อต
โอ๊ย ก็ดูดิกล้องมาอยู่ข้างหน้าซะขนาดนี้
รอบนี้กี่ถุงนี่ รอบนี้เจ็ดร้อยแปดสิบถุง
ใช่ข้าวโพดอีกสิบขวด
อ่า ข้าวโพดอีกสิบขวดไปจุกๆนี่ พร้อมแก้วฝาหลอดข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวเราจะทยอยขึ้นพี่พี่ใหม่เอาลังโฟมมาด้วย ยังไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีลังโฟมในรถอีก
มีข้างในอีก
ใช่
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ร้านพี่ปีใหม่ขายแก้วเท่าไหร่
แก้วละสามสิบค่ะ
มีไข่มุกเปล่า
ใส่ไข่มุกสามสิบห้า ตอนนี้มีครีมชีสวิปครีมด้วย
อ่ามีครบทุกอย่างในร้านพี่ปีใหม่แวะไปหาได้ มีใน Delivery ด้วยค้นหาใน Delivery ว่าอะไรคะพี่ปีใหม่
ชามั้ยกำแพงเพชรท่ารถแม่ละมาดค่ะ
จ้าใครที่ไม่ถนัดไม่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านก็สั่ง
เขียนไป
Delivery ได้ครับ <laughs> รอบนี้เท่าไหร่นะ
แปดร้อยเจ็ดสิบใช่ป่าวะ
เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบ
เอาเจ็ดร้อยแปดสิบ
สลับสลับกัน
เริ่มงงเริ่มงงเดี๋ยวทยอยขึ้นไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวอันนี้พี่ใหม่เขาไปใส่น้ำแข็งที่หลัง
ตอนหนึ่ง
ทีเดียวรวดเดียวจบจบ
เรื่องเท่าไหร่นี่ต้องถามพี่พา
พี่พัก
ที่พัก
เอาพี่พาอ๋อ
ผวนแบบว่าผวนกลับไปแล้วก็กลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ไป
นอนน้อยช่วงนี้นอนน้อย
ฝากด้วยนะคะ ร้านชาไม้สาขาแม่ละมาดค่ะท่ารถแม่ละมาดเนาะ
ใช
อ่าเป็น่ร้านแบบสไตล์มินิมอลร้านสีขาว ค้นหาในโซเชียลว่าร้านชาไม้สาขาอะไรนะคะ
ร้านชามั้ยกำแพงเพชรท่ารถแม่ละมาดค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ชามั้ยกำแพงเพชรสาขาท่ารถแม่ละมาดค่ะ แก้วละสามสิบบาทท็อปปิ้งไข่มุกสามสิบห้าค่ะ ตอนนี้มีท็อปปิ้งเพิ่มก็เป็นครีมชีสกับวิปครีม
ค้นหาในในเดลิเวอรี่ว่า
ชามั้ยกำแพงเพชรท่ารถแม่ละมาดค่ะ
อ่า มีจะส่งใน
เสียงไม่มีแล้ว
โซนจังในท่าในโซนท่ารถแม่ละมาดรอบเลย เป็นสไตล์มินิมอลร้านสีขาวๆนะร้านพี่ปิ๊งใหม่เองค่ะ
ค่ะ
วันนี้กี่ถุงนะ
เจ็ดร้อยแปดสิบข้าวโพดอีกสิบข้าวโพด
เจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม
อีกสิบ
เพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนี้เองมั้งเนี่ย
เอาพี่ปีใหม่มา พามานำเสนอวิปครีมดิ มาดูหน้าตา ดูหน้าตาก่อน ดูหน้าตาวิป
มันยั่วไปแล้ว
เออเฮ้ยมาเร็วๆมา
เขาเอามาให้เขาเอาร้านวิปครีมกับครีมชีสร้านเขามาให้ชิม
มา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  เออ อันนี้เขาเอามาถ่ายรูปเนาะ แต่ว่ามันยวบไปแล้ว
มันยั่วไปแล้ว
มันยุบไปแล้วอ่ะ
แป๊บเดียวเอง ไหนยกดิพิมพิมยกดิ
อากาศร้อน
เนี่ย
<laughs> ยกชาเขียวหน่อยพี่ปีใหม่ยกแก้วชาเขียวให้หน่อย นี่ชูชูวางคู่กับแก้มเลย วางคู่กับแก้ม แก้มหน้าเอ
ติดแก้มเลย
อ แต่ที่อย่างเงี้ยทำไม่เป็นนาทีไปคาเฟ่ถ่ายดีนะ
เออ ถ่ายได้เลยอะ
นี่เขาเตรียมมาถ่ายรูปน่ากินมาก ชาเขียววิปครีมที่หน้าร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่งานลอยกระทง งานอะไร
งานลอยกระทงพะเยา
อ่างานร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่หน้าอำเภอ อำเภอเชียงม่วนเหรอ
เสียงม่วน
อย่าหันมามองหนูอันนี้ข้อมูลไม่แน่น
อำเภอเชียงม่วนอ่ะ
จังหวัดพะเยาเนาะงานลอยกระทงจังหวัดพะเยาแวะไปชิมกันได้ค่ะ
สมองคิดอยู่ใช่
พี่ปีใหม่ไปเองไหม
ไปเองค่ะขายเอง
มีอะไรบ้างครีมชีสวิปครีม
ครีมชีสวิปครีม
แค่เนี้ย
ไข่มุก
ไข่มุกด้วย อ่า แก้วละ
แก้วละสี่สิบห้า
อ่า โอเค ก็คือมีวิปครีมด้วยอะไรด้วย ก็คือรวม
ใช่
แล้ว
แล้วแก้วสี่ห้าไข่มุก
ไข่มุกฟรี
ไข่มุกฟรีแล้วถ้ากินน้ำอย่างเดียวอ่ะ
ฟรีโอเค
นะน้ำอย่างเดียวสามสิบบาท
อ่า
โอเค
โอเค ไป bye bye กล้องหน่อย
เฮ้ย
เริ่มเลยส่งออเดอร์ทีเดียวสองเจ้าว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อันนี้ของพี่ยุ้ยอยู่ที่ไหนนะพี่ยุ้ย
ค่ะสาขาพันกระต่ายค่ะ หน้าสาธารณสุขตรงข้ามกับอำเภอพันกระต่ายค่ะ
พี่ยุ้ยก็รีบพูดเหมือนกันอันนี้ของแม่รถอยู่ที่ไหนคะ
หน้าร้านสมสกุลค้าไม้เลยจ้า
รีบเลยของแม่นี่
รีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ
น่าจะประมาณ
ห้าสิบหกสิบถุงหกสิบถุงจ้า
ขายสองวันก็มาเอาแล้วมาเอาใหม่ มาทุกๆสองวัน
อืม อืม
ขายหน้าร้านสมสกุลค้าไม้จังหวัดกำแพงเพชรเปิดหมุดได้เลยครับ ขายแก้ว
อืม
มีสามสิบบาท มุกฟรีเพิ่มชีสสิบบาท
อืม อ่า
อ่า แล้วก็ไปไปวับวับ
ไปนู้น
ไปวับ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 
จุบจุบจุบอ่าพี่ยุ้ยขายแก้วเท่าไหร่คะได้ป้ายด้วยเหรอ
แก้วละสามสิบห้านะคะ สามแก้วร้อยนะคะ
อ่า
อืมหน้าอะไรนะ
หน้าสาธารณสุขพานกระต่ายอำเภอพานกระต่าย
หาตลอดส่งออเดอร์คนนี้หาตลอด
ใช่หาในมุกไม่หาเดี๋ยวพาเพื่อนเครียดโอเคขอบคุณค่ะ
มาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ยุ้ยเอากี่ถุงนะ
วันนี้ร้อยร้อยหนึ่ง
พี่ยุ้ย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยถุง
ใช่ไหม
อ่า
ที่เขาหายไปเขาไม่ได้หายไปไหนเขาคือคุณตาไม่สบายเนาะ
ใช
โอเค
อื่
นึกว่าทอดทิ้งกันซะแล้ว
ม ไปรถไปไม่ได้แล้ว
รถสวดไม่ได้
ไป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 
ขอบคุณค่ะ
อืม
อันนี้แม่ต้องไปแช่ฟิตไหม